สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะนำเสนอการสอนอ่านวิเคราะห์บทอาขยาน ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ในเรื่องของอาแมวเหมียวนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่ง ระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ยอ่ะพบกับสถานการณ์จริงในห้องเรียนค่ะ อ่ะพร้อมไหมคะลูกพร้อมไหม โอ้เสียงดังดีจังเลยอ่ะปรบมือให้ก๊อฟเลยค่ะ โอ้สุดยอดเลยเนาะเสียงดังมากเลยปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ใครไม่ตั้งใจครูบอกว่าจะโบกมือไม่ทันเพื่อนใช่ไหม หัวเราะดังดัง ดังดัง สโลแกนปหนึ่งเร็วๆเลยปหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งให้เร็วๆปหนึ่งอ่านออกเขียนได้หนึ่งสองสาม เร็ว โอเคเราไม่ช้านะคะไม่อืดอาดยืดยาดอ่ะ รู้จักเอา อาชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วแมวเหมียวได้หนึ่งบททีนี้เรามาเรียนอีกหนึ่งบทนะคะเอาต่อเลยนะคะก็บอกว่ารู้จักเอารักเข้าต่อตั้งแมวมันรักเจ้าของไหม เออมันรักเจ้าของมากเลยนะคะดูอีกที่ว่าเป็นยังไงอีกคำคำซ้ำนั่งระวังหนู แสดงว่าแมวมันเป็นยังไงตอนเย็นเนี่ยเราต้องแมวเราต้องนั่งแล้วเอ๊ะหนูจะเข้าบ้านเราไหมนะ ถ้าเข้าบ้านมาเราต้องจับหนูกินเลย แสดงว่าแมว มีความรับผิดชอบแมวมีความรับผิดชอบแล้วก็มันรู้จักหน้าที่ของตนเองใช่ไหม อ่าแมวมันทำประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับเจ้าของก็คือ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ แสดงว่าแมวมีความรับผิดชอบ แล้วก็รู้จักหน้าที่ของตนเองว่าตนเองเนี่ยนอกจาก คือทำทำประโยชน์ให้กับเจ้าของ คือต้องจับหนูใช่ไหม จับหนูกิน เพื่อไม่ให้หนูมารบกวน สมาชิกในครอบครัว เข้าใจไหมคะ อ่าแมวรู้จักหน้าที่ แมวมีความรับผิดชอบ ต่อไปแมวเป็นอะไรอีก ควรนับว่ามันกตัญญูพอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย จากเรื่องแมวเหมียวเนี่ยหนึ่งล่ะเราบอกว่าแมวอ่ะ แมวอ่ะเป็นเป็นเป็นรู้จักอะไรนะ รู้จักหน้าที่ใช่ไหมใช่ไหมคะช่วยกันตอบค่ะ แมวรู้จักอะไรคะ หน้าที่แล้วก็มีความรับผิดชอบและเป็นไงอีก แมวเป็นไงอีก มีความกตัญญูคำว่ามีความกตัญญูหมายความว่าเออเจ้าของอ่ะเลี้ยงให้น้ำเอ่อให้ข้าวให้น้ำให้อาหาร แล้วแมวเขาก็รู้จักตอบแทนบุญคุณเจ้าของใช่ไหม เออก็คือช่วยในการจับหนูใช่ไหมคะ อ่าเรื่องแมวเหมียวเงยหน้าขึ้นเอาเรามาสรุปความคิดเรื่องแมวเหมียวนั่งลงค่ะวางไม้พัดค่ะ เรามาสรุปความคิดเรื่องแมวเหมียวค่ะลูกปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ครูบอกแล้วว่าเราต้องตั้งใจเรียนไม่เล่นอุปกรณ์การเรียนใช่ไหมลูก เออเราต้องเป็นเด็กดี เรามาสรุปในเรื่องบทอาขยานแมวเหมียว ให้ข้อคิดอะไรบ้างประเด็นที่หนึ่งคือแมวเป็นยังไง คุณลักษณะของแมวเป็นยังไงจากบทอาขยานเนี่ยแมวเป็นยังไง อ่ารูปร่างผอมๆรูปร่างปราดเปรียวก็คือคล่องแคล่วว่องไวแล้วเป็นยังไงอีก แมวมีนิสัยอย่างไร อ่ากตัญญูใช่ไหมคะ อ่าแมวมีความกตัญญูแล้วเป็นไงอีกมีความ เออมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่พอถึงตอนเย็นปั๊บจะแอบเลยทันทีเลยโอ้แมวหนูมันอยู่ไหนนะ มันก็จะหาหนูใช่ไหม ใช่ไหม เออแมวมันก็จะหาหนูเลยเอาสมมติว่า สมมติว่าใคร โอเคนะคะคือตอนเย็นเขาจะเอ่อรู้หน้าที่ของเขาเองเขาก็จะหาจับหนูเอาทีนี้มาดูคำถามค่ะ อ่ะ ฟังคำสั่งนั่งระวังหนู จากคำประพันธ์ข้างต้นแสดงว่าแมวมีลักษณะอย่างไร มีความรับผิดชอบอ่าเขียนเลยค่ะ อ่าถึงตอนเย็นปั๊บเขาจะ เอ่อคอยจับหนูเลยแสดงว่าเขามีความรับผิดชอบเขียนเลยค่ะ รับผิดชอบ อ่ามีความรับผิดชอบหรือ หรือว่าอะไรดีรู้หน้าที่ได้ไหม อ่าเอารับผิดชอบเลยค่ะรับผิดชอบ รับผิดชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอารู้หน้าที่ดีไหม อ่ารู้หน้าที่ เอามีความรับผิดชอบสะกดพร้อมกันมออีมี ไม่ดังค่ะมออีมี คอบออาควาความอความ รออาระระบอรับ ขออีพีพีรอผิด รับผิดชอบ มีความรับผิดชอบ
มีความรับผิดชอบ
อ่าแมวน่ะ พอเขาบอกว่าค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนูแสดงว่าแมวมีความรับผิดชอบแมวรู้จักหน้าที่ของตัวเองว่าเขาอ่ะมีหน้าที่ที่จะไปจับหนูให้เจ้าของใช่ไหมเออจะต้องแสดงถึงความกตัญญูแมวมีนิสัยอย่างไร กตัญญูได้ไหม กะตออากาตากาตาโนกตันยออูยูกตัญญูครูบอกแล้วว่ายอผู้หญิงเนี่ยเป็นคำที่สะกดในมาตราแม่ คนอ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกด เก่งมากค่ะต่อไปข้อสามข้อคิดที่ได้ก็คือเราควร เราควร รอเอาเราสะกดที่รอเรา รอวัวครัวครัวรอควร เราควรมี มีความอะไร กตัญญูได้ไหม เออแมวกตัญญูนะคะเรื่องนี้ความกตัญญูเลยกะตออากาตากาตายอกะตออากาตากาตานอกตันเพราะว่าอ่านยอผู้หญิงแทนด้วยนอหนูเลยเพราะว่าเป็นมาตราแม่คน เข้าใจไหมคะ อ่าเขียนเลยลูกเขียนเลยเขียนไปด้วยสะกดไปด้วย เออกตัญญูกตัญญู ยอผู้หญิงนะคะถ้ามีสระอูสระอูเราจะไม่มีตัวแม่อากาศน้อยตัวนี้ใช่ไหมเออ เขียนได้สวยนะลูกเขียนได้สวยตรวจสอบดูลายมือว่าเออถูกต้องไหมลายมือสวยไหมตัวเต็มบรรทัดไหมหัวกลมไหมตรวจสอบดูดีค่ะเอาที่สวยที่สุดในสามโลกเลยค่ะ เอาที่สวยเลยลูกงานต้องสะอาดเรียบร้อยนะคะ งานต้องสะอาดเรียบร้อย เอองานต้องสะอาดเรียบร้อยค่ะสวยงามนะคะ ไหนใครเสร็จแล้ว เออหนึ่งคนแล้วสองคนแล้ว อ่าเสร็จหรือยังลูก อ่าครูรออยู่นะคะอ่าเขียนเร็วๆลูกเขียนเร็วๆเราจะต้องว่องไวค่ะ ห้ามชักช้าอืดอาด เสร็จยังคะไหนดูสิ โอเคค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนค่ะในเรื่องของการอ่านวิเคราะห์ บทอาขยานนะคะแมวเหมียวเป็นบทที่สองนะคะเพราะว่า คลิปที่แล้วก็ครูนำเสนอบทที่หนึ่งไปแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณผู้เข้ามาเยี่ยมชมทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามในเรื่องของการถ่ายทอดเทคนิคการสอนของคุณครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ที่เข้ามาดูคลิปของคุณพ่อง่ามชมชื่นการถ่ายทอดการจักสานตะกร้านะคะแล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวภูมิพันธ์ตุลากันนะคะเพราะว่าภูมิพันธ์มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ในเรื่องของการสอนภาษาไทยให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำไปปรับใช้นะคะอาจจะสอนไม่ดีที่สุดแต่ว่าครูก็มีความตั้งใจนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ